ท่านประธานคะดิฉันสุดารัตนพิทักษ์พรพลบสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัอวดอุบลราชธานีเขตเจ็ดพักเพื่อไทยคะ่ะขออนุญาตใช้สิทธิ์พาดพิงคะ่ะท่านประธาน เชินะชนะค่ะนะจากเมื่อสักครู่ค่ะที่ท่านผู้อภิปรายท่านการุณพลค่ะได้อภิปรายพัดพิงถึงดิฉันดิฉันก็นั่งฟังจนจบค่ะเพื่อที่ให้เกียรติท่านไม่ขัดจังหวะในะการอภิปรายของท่านค่ะก็ต้องขอบพระคุณท่านจริงๆนะคะที่ได้หยิบยกเรื่องราวของดิฉันขึ้นมาทําให้ดิฉันรู้ว่าดิฉันก็สําคัญเหมือนกันนะคะก็ต้องบอกค่ะว่าดิฉันเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบเขตนะคะ ท่านการุณพลผู้อภิปรายมสุสครู่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบปาร์ตี้ลิสต์หรือบัญชีรายชื่อท่านจะไม่ทราบเลยค่ะว่าการที่เราเป็นผู้แทนของชาวบ้านเป็นผู้แทนของราษฎรเนี่ยเราต้องทําอะไรบ้างเพื่อที่จะทําให้เราได้เข้าไปนั่งอยู่ในใจของพี่น้องประชาชนถ้าท่านได้ติดตามช่องทางทางโซเชียลของดิฉันนะคะชื่อเพจสุดารั์พิรักษ์พลพลบค่ะฝากทุกท่านติดตามด้วยค่ะท่านจะเห็นว่าดิฉันพยายามเป็นผู้แทนของพี่น้องประชาชน อยู่กับพี่น้องประชาชนทุกช่วงอายุทุกสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่เกิดจนตายค่ะทุกสถานการณ์ซึ่งช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงฤดูการลงนาพี่น้องประชาชนเริ่มลงนาหว่านข้าวหรือดำนานะคะ ดิฉันจึงเห็นว่าปัจจุบันนี้พี่น้องเกษตรกรค่ะใช้มเมล็ดพันธุ์เดิมๆมเมล็ดพันธุ์เก่าๆทําให้พืชผลของพี่น้องเกษตรกรไม่ได้ประสิทธิภาพมากที่ควรดิฉันจึงเห็นว่าทางกรมการข้าวค่ะมีนโยบายดีๆคือการจําหน่ายมเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ได้ลงทะเบียนกับกรมการข้าวกระทรวงเกษตรค่ะ แต่ว่าเมื่อให้พี่น้องเกษตรกร,ร,กรไปติดต่อในการซื้อหรือประสานงานเองเนี่ยมันเป็นเ,เรื่องที่ค่อนข้างที่จะลําบากสําหรับประชาชนค่ะดิฉันก็เลยเป็นตัวกลางค่ะในการช่วยประสานงานนําเอาข่าว,ข,าวข่าวดีๆไม่ว่าจะกระทรวงไหนก็ตามแต่ค่ะออกมาบอกพี่น้องประชาชนเออฉันก็จะขึ้นมาพูดแล้วค่ะดิฉันพยายามที่จะวุ่นวายกับพี่น้องประชาชนตลอดค่ะวุ่นวายในที่นี้คือสิ่งใดดีที่ฉันพูดค่ะพี่น้องขาวันนี้ดิฉันมีเรื่องดีๆมาแจ้งค่ะดิฉันก็จะพูดแบบนี้นะคะ เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะที่ฉันมาแจ้งว่าพี่น้องเกษตรกรค่ะตอนนี้กรมการข้าวกระทรวงเกษตรมีนโยบายดีๆคือการจําหน่ายมาเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับพี่น้องเกษตรกรเพื่อปรับปรุงพันธุ์แต่เมื่อบอกชาวบ้านไปค่ะชาวบ้านก็ไม่รู้ช่องทางสิ่งที่ต้องแรกคือจะต้องซื้อเงินของชาวบ้านแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะบางทีเงินร้อยเงิน200300ของแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะบางคนก็มองว่าน้อยแต่บางคนม,ไม,ไมัไม่มีค่ะแี่ฉันจึงเป็นตัวกลางค่ะ เป็นตัวกลางที่จะช่วยเหลือแล้วก็คิดคิดคิดค่ะว่าจะทํายังไงดีให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงเมล็ดพันธุ์ข้าวก็คิดได้ค่ะว่าถ้าพี่น้องไม่มีเงินแต่พี่น้องมีเมล็ดพันธุ์ที่อยู่ในยุ้งฉางอยู่แล้วเนี่ยเอามาแลกได้ไหมเพราะปัจจุบันนี้ราคาข้าวมันก็มีตามตลาดอยู่แล้วราคาปัจจุบันก็ข้าวเปลือกก็8 9, บาท9กบาทถ้าเอามานํามาแลกในราคาสัดส่วนที่เท่ากันแล้วแลกพันธุ์ข้าวหนึ่งกระสอบราคามันก็ตรงกันค่ะ ตรงกันดิฉันก็เลยว่าอะถ้าแบบนี้จะได้ไหมดิฉันก็ปรึกษากับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวกับโครงการนี้โดยตรงคือกรมการข้าวก่อนที่ดิฉันจะทําอะไรคะ่ะดิฉันรอบคอบค่ะไต่ตองอย่างดีเพราะว่ากว่าจะได้มาเป็นผู้แทนนี้มันไม่ได้ง่ายค่ะก็คือสุดท้ายคะ่ะดิฉันก็อยากจะยืนยันค่ะว่าสิ่งที่ดิฉันได้ทําลงไปเนี่ยเป็นเจตนาดีที่ดิฉันอยากจะทําให้พี่น้องประชาชนและก็อยากจะฝากท่านคะ่ะว่า ถ้าเกิดสิ่งใดดีๆเนี่ยค่ะเราในฐานะของผู้แทนเหมือนกันก็ควรที่จะสนับสนุนเพื่อให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนนะคะถ้าเกิดสิ่งใดดีก็ช่วยกันเถอะคะ่ะสนับสนุนเถอะอย่าหาทางจับผิดกันเลยนะคะก็ขอเน้นอีกครั้งหนึ่งค่ะสุดท้ายค่ะนี่ไม่ใช่การแจกค่ะแต่ว่าดิฉันเป็นตัวกลางในการประสานงานระหว่างกรมการข้าวกับพี่น้องประชาชนค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธานค่ะ